สวัสดีครับพบกับช่องหวยเด็ดมาทุกงวดกับแอดมินหวยเด็ดครับผมก็ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับของช่องหวยเด็ดมาทุกงวดแล้วนะครับผมก็ ทำมานานนะครับหลายปี <laughs> ใครเห็นนะครับพอช่อง ก็ตั้งแต่เจอ โดนแฮ็กช่องนะครับแล้วก็โดนขโมยช่องไปก็จะได้คืนกลับมานะครับตอนนั้นก็นานครับช่องกำลังแบบ เริ่มดีก็แบบโดน ไปนะครับรอบนี้นะครับโดน ลิขสิทธิ์นะครับที่แจ้งนี่โดนลิขสิทธิ์ก็คือแบบคือความที่มีลงในหลายๆผลนะคือมันจะมีอันหนึ่งนะครับที่เป็นรูป เป็นรูปนะครับเป็นรูปส่วนหนึ่งแล้วรูปน่าจะมาจากหนังสือ ที่เขาขายแบบนี้ ทำให้แบบโดนแจ้งละเมิดนะครับโดนแจ้งละเมิดด้วยความที่คลิปมันมีหลายอันเนาะเขาให้โดนแบบทีละอันทีละอันก็ครบ3ครั้งนะครับก็ทำให้ โดนแจ้งปิด นะครับ YouTube ก็คือแจ้งปิด ช่องนะครับน่าจะปิดวันที่18 กุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็เลยคิดว่า ทำคลิปอำลาแล้วกันนะครับอำลาช่องหวยเด็ดมาทุกงวดแล้วกันนะครับก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องมาตลอดนะครับอยู่ด้วยกันมานานนะครับช่องหวยเด็ดมาทุกงวดก็ อยู่มาหลายปีแล้วนะครับผมก็มีหลายๆท่านนะครับที่คอยให้กำลังใจช่องนะครับแล้วก็คอยคอมเมนต์มาตลอดนะครับ ก็ มาอำลาไปด้วยกันแล้วกันนะครับช่องหวยเด็ดมาทุกงวดนะครับโดยที่เราจะย้ายไปที่ช่อง ศรีชมพูนะครับศรีชมพูเนี่ยมาจากอะไรนะครับก็คือมาจากแบบ หาอะไรที่มันถูกโฉลกแล้วกันอะไรเงี้ย หรือว่าสีไหนถูกโฉลกก็มีศรีชมพูสีแดงอะไรประมาณอย่างนี้นะครับที่มันสีถูกโฉลกนะครับก็เลย ก็คือช่องเป็นศรีชมพูไปเลยนะ <laughs> ถ้าสีสอเสือมันก็จะดูแบบธรรมดาไปนะครับเป็นแบบศรีชมพูนะครับผมดูแบบนิดนึงนะครับผมโลโก้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับช่อง ของเราก็จะย้ายทุกอย่างแบบว่าก็จะเริ่มต้นใหม่แล้วกันนะในช่องศรีชมพูนะครับตรงนี้ก็ฝาก FC ติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผม ก็จะลงเหมือนเดิมนะครับก็ลงเหมือนเดิมนะครับโดยที่ก็จะเน้นไปทางเอามาพูดคุยกันนะครับเดี๋ยวลงเยอะ ก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็นคลิปพูดนะครับคลิปพูดที่แบบเอามาเขียนมาวิเคราะห์กันนะครับในแต่ละอันนะครับผม ฝากด้วยนะครับฝากย้าย ฝากแจ้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับผมช่องศรีชมพูนะครับรูปโลโก้แบบนี้นะครับผมแอดมินจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับไปในช่องใหม่นะครับผม ก็ประกาศปิดช่องนะครับผมหวยเด็ดมาทุกงวดนะครับไม่ว่ายังไงก็จะไม่มีช่องหวยเด็ดมาทุกงวดแล้วนะครับผมก็ ย้ายไปช่องศรีชมพูแทนแล้วนะครับตอนนี้โอเคนะครับ แถมนิดนึงแล้วกันนะครับท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปปิดช่องนะครับงวดนี้นะครับวันนี้ก็จะเน้นใน2โพยนี้นะครับโดยที่5225นี่อั้นหนักมากนะครับ5253อั้นหนักมาก แอดมินคิดว่าอาจจะออกตัวอื่นที่ไม่ใช่5225นะครับก็เป็นตัวอื่นเพราะตัวอั้นที่ผ่านมาหลายงวดแล้วตัวอั้นไม่ค่อยออกนะไม่ค่อยออกไปออกตัวอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียงกันนี่แหละแล้วแบบโพยซื้อหวยยังโยมกับ เลขลับชอบวงในเนี่ยก็ออกบ่อยบ่อยเหมือนกันนะครับก็เลยแบบน่าสนใจนะน่าสนใจนะ152นะครับ526นะครับอย่าลืมว่าซื้อหวยยังโยมเนี่ยเข้า3ตัวบ่อยมากนะครับเข้า3ตัวบ่อยมากนะ แล้วก็ก็26แล้วก็61ก็น่าสนใจนะ2661น่าสนใจนะครับอันนี้ก็ชนกันนะครับเลขก็ชนไปมานี้นะ52 52 51 61 62ถ้าซื้อไม่52ไปก็ซื้อ51 51ไม่ได้ก็เป็น6162ไปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ กัน3ตัวเอาไว้ด้วยก็ดีนะครับกัน3ตัวไว้ก็ดีนะครับเลข3ตัวนะ งวดนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อในช่อง ศรีชมพูนะละเอียดแบบละเอียดอีกทีนึงนะครับในช่องศรีชมพูนะครับมีการทำคลิปไปแล้วอย่าไปโยงคลิปไปหาห้องศรีชมพูเลยนะครับ ก็ฝากย้ายตามมาด้วยนะครับช่องศรีชมพูนะครับผมเดี๋ยวมีทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ก็ประกาศอีกครั้งนะครับห้องช่องหวยเด็ดมาทุกงวดปิดตัวแล้วนะครับปิดตัวแบบถาวรเลยนะครับผมก็คือย้ายไปช่องศรีชมพูเลยนะครับผมฝากที่ตามมาที่ช่องศรีชมพูด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับในคอมเมนต์ต่างๆนะครับ มีก็ลุยกันต่อนะครับในช่องใหม่นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าในช่องศรีชมพูสวัสดีครับผม